สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมภูฟ้านะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำสมาชิกใหม่นะครับความจริงแล้วสมาชิกตัวนี้ความจริงแล้วสมาชิกคนนี้อยู่กับผมมาอยู่กับผมมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะซึ่งเนี่ยฮะกำลังร้องอยู่เลยนี่ฮะนี่ต้อนรับสมาชิกใหม่น้องชาลอตนะฮะน้องเป็นผู้หญิงนะฮะน้องอายุสองเดือนน้องเป็นแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์ผสมนะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมเพิ่งได้รับมาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ เมื่อวันอาทิตย์ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้ตอนนี้น้องก็มาเป็นสมาชิกใหม่ของผมนะฮะ แต่ว่าตอนนี้น้องร้องมากเลยเดี๋ยวผมขอจับมันใส่กรงก่อนนะฮะ นี่ฮะนี่คือน้องชาลอตนะฮะสวัสดีชาลอต ชาลอต เอ้ยน้องกลัวผมอะชาลอตมานี่แล้วเมียวเมียวเมียว ชาลอตตอนนี้น้องก็มาอยู่กับผมได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะ ตอนนี้น้องน่าจะอยู่ในระหว่างการปรับตัว หรือว่าบางทีน้องอาจจะปรับตัวได้แล้วว่าน้องมาอยู่กับอาทิตย์ผม อาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้น้องชาลอต น้องก็มีเพื่อนของมันน้องซึ่งน้องชาลอตก็มีเพื่อนนะฮะ นี่นี่คือเพื่อนของมัน ชื่อชาลีนะฮะ เป็นตุ๊กตาแมว โอเคนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ